สวัสดีนะครับสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบหก กันยานะครับก็เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับทีนี้ลองมาดูทบทวนนิดนึงนะฮะจาก ข่าวเมื่อสิบห้าวันก่อนนู้นนะครับซึ่งผมได้ทำการใช้ จักรราศี คาดคะเนหรือการทำนาย ดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับตัวเลขช่วงฤกษ์ช่วงเวลาช่วงวันอะไรประมาณนี้นะครับคือในกลุ่มซึ่งผมเคยเน้นๆไว้เนี่ยก็จะมีกลุ่มร้อยเมตรใช่ไหมครับผมก็จะพูดถึงกลุ่มตรงสองกลุ่มนี้ถ้าไม่ชอบตรงนี้ให้มาตรงนี้นะครับในส่วนรางวัลข้างล่างเนี่ยออกห้าเจ็ดก็ตัวเจ็ดก็โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไอ้ตัวซึ่งผมผมบอกว่าไอ้กรณีอย่าเพิ่งไปทิ้งอะไรประมาณนี้คือคู่กลุ่มสามศูนย์ หนึ่งสองห้าเจ็ดเห็นไหมก็ตัวห้าเจ็ดก็มาในชุดนี้นะครับแล้วก็ในเกณฑ์ไอ้ดาวต่างๆเนี่ยซึ่งผมทำเป็นคู่ๆให้ไม่ว่าจะเป็นตัวกลุ่มสองสี่หรือเน้นที่สองหรือกลุ่มพวกเจ็ดหนึ่งแปดอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลขส่วนใหญ่เนี่ยหกสองสองสี่หรือเน้นที่สองหรือเน้นที่เจ็ดคู่คู่เจ็ดหนึ่งประมาณนี้นะครับเลขพวกนี้เวลามันเวลาผมทำเครื่องหมายดาวไว้อะไรประมาณนี้นะครับ มันมัน มันก็จะอยู่ในเกณฑ์พวกเลข เช่นอยู่ในชุดรางวัลที่หนึ่งหรืออยู่ในชุด สามตัวหน้าสามตัวหน้าสองชุดสามตัวหลังสองชุดประมาณนี้มันอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็หรือไม่ไปอยู่ปนอยู่ในส่วนนี้นะครับตรงนี้เคยให้ไปสองแปดแปดสองออกมาออกมาเป็นแปดสาม นะครับแต่ตรงนี้ก็ ที่เคยบอกว่าห้าเจ็ดเห็นนะที่ทำวงกลมไว้ตามจากราศี นะครับก็คาดหวังว่าน่าจะมีใคร ใครถูกกันบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือเลขในกลุ่มใดเนี่ยซึ่งผมเคย ทำ อย่างเงี้ยนะฮะเป็นดอกจันเนี่ยก็ดูดูเน้นๆกันไว้ นะครับ ก็บางคนก็อาจจะคาดหวังในเรื่องของรางวัลเลขสองตัวใช่ไหมฮะแต่ก็อันนั้นมันก็เป็นการประมาณตัวเลขเอาโดยใช้จักรราศีแต่ถ้ากลุ่มไหนถ้าผม ให้ทำการ ดอกจันแบบนี้นะครับคุณก็ไปหา นะครับเช่น หาซื้อเข้ามาเช่นอยู่ในชุดรางวัลของคุณก็ได้หรือในชุดพวกกลุ่มสามตัวหน้าสามตัวหลังมันมีตั้งกี่รางวัลนะครับมีมีตั้งห้ารางวัลใช่ไหมฮะ แล้วก็ สองตัวล่างและสองตัวบนประมาณหกรางวัลแล้วเห็นไหมฮะก็นำเลขพวกนี้นะครับซึ่งผมทำเนี่ยไปหาซื้อตามชุดเนี่ยมันก็จะออกไอ้ตัวที่ผมว่าเน้นสองเห็นไหมน่ะมันก็มาเนี่ยสองกลุ่มสองเห็นไหมสมมติจะมาเป็นสองสี่สองสองสองหกสองอย่างเงี้ยสอง เน้นสองสองจะมาสองมันเด่นนะครับแต่บางทีสองบางคนก็ไปคาดหวังว่าสองจะต้องมาเด่นในชุดรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เคยพูดไว้ก็มันก็เป็นไปตามซึ่งทฤษฎีดาวแรงส่งของดาวในวันนั้นๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาคุยกันต่อในเรื่องของ อ่าวัน วันที่หนึ่งตุลาคมวันพฤหัสหนึ่งตุลาใน ในคราวหน้ากันต่อนะครับว่า จะ ทำนายกันอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็ทำ มาให้ละโอเคก็แบ่งเหมือนเดิมนะครับแบ่งเป็นสีแดงสีเขียวเหมือนเดิมแต่ สีแดงค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเลขแบ่งไว้แล้วเห็นไหมครับที่หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สองนะครับหนึ่ง เก้า สอง แปดนะครับแต่คิดว่าเราจะจับคู่อย่างไรในชุดกลุ่มพวกนี้ นะครับคือ ในเลขประมาณแบบนี้นะครับผมคิดว่าเลขที่รับได้รับอิทธิพลมากที่สุดก็คือหมายเลขแปดเนี่ยนะครับ คือวางแปดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะนำแปดมาจับคู่ก็ผมก็จะจับคู่แบบนี้สอง แปด แปด สอง นะครับ หรือกลุ่มคู่เลขอ่าเก้าหรือเลขหนึ่งผมก็จะจับเป็นคู่หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งให้ได้เลยประมาณนี้ นะก็จะจับตามหลักทฤษฎีดาวตามนี้เลยเห็นไหมครับตามดาวคู่แบบนี้นะครับหรือว่าถามว่าในกลุ่มสีแดงตัวไหนมีความโดดเด่นมาก แรงๆผมก็คิดว่าคงคงให้เป็นหมายเลขหนึ่ง นะครับ แต่ในทฤษฎีของดาวเนี่ยนะครับซึ่งผมจับมาจากใช้ตำราเดียวกันนี่แหละนะครับก็การดูตำแหน่งดาวซึ่งมันอยู่ดูดูยืนแล้วมั่นคงที่สุดนะครับดาวที่มีความแรงมั่นคงเนี่ยนะครับอาจจะคงก็ต้องอยู่ในกลุ่มสีเขียวอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นดาวซึ่งมีตำแหน่งแรงนะครับก็คือหมายนี้นะครับผมคงต้องให้เป็นสามดาวไว้ ดีกว่าประมาณนี้ อันนี้หมายถึงกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นเลขสามซะเพราะให้เป็นกลุ่มเลขสามแต่ถ้าเอ่อเรายังไม่ทิ้งน่ะก็กลุ่ม อาจจะต้องนำคู่สามศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าหรือจะนำไหมหรือเป็นหกสามอ่าอย่างนี้สามศูนย์ หกสามคู่มิตรหกสี่อ่าจับได้เลยนะครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์นี่ผมจะจับให้เลยไปอย่างเร็วนะครับ อ่านี่คือประมาณคู่หนึ่งนะครับคู่ที่สองก็จะเป็นสามหกนะครับ สามหก อันนี้จับคู่ไปก่อนนะครับหกสามประมาณตัวเลขไว้นะครับแล้วก็หก สี่ หกอ่าแล้วก็หกสี่ นะครับ อันนี้ดูตามนี้นะครับในกลุ่มเลขชุดพวกนี้ก่อนนะครับ คือเราดึงออกมาตามกลุ่มสีเขียวเห็นไหมฮะสีเขียวหกสี่แต่ห้าเจ็ดยังไม่ได้ดึงออกมาห้าเจ็ดห้อยไว้ล่างก็ได้เพราะออกไปแล้วนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอเคห้อยห้อยไว้ข้างล่างก็ประมาณนี้ นะครับส่วนตำแหน่งของลัคนาเนี่ยก็จะอยู่ ในกลุ่มของสีนี้นะครับ เลขแปดอ่าอันนี้ผมก็คงต้องให้แปดเด่นๆนิดนึงอ่า แปดมีความโดดเด่นพอๆกับ หมายเลขสามเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเอาสามดาวเหมือนกันนะครับใครจะไปจับคู่แปดสามสามแปดก็แล้วแต่ นะครับแต่อันนี้ผมให้เป็นแปดประมาณนี้ตามที่คิดคู่นี้อันนี้คือเลข เลขเด่นในแต่ละชุดนี้นะฮะ ชุดสีแดงส่วนการจับคู่ผมก็จับคู่ตามความเข้าใจคือตามกำลังดาวเพราะว่าวันพฤหัสกำลังก็เป็นกำลังสิบเก้าถูกไหมครับก็เอาหนึ่งเก้าขึ้นมาเล่นได้เลย นะครับส่วนคู่สองแปดก็ เล่นตามดาวคู่ คู่ธาตุน้ำหรือคู่ธาตุอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตำแหน่งที่มันยังคงที่นะ การจับคู่ดูด้วยนะเดี๋ยวช่วงเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ผมก็ เน้นว่าวันพฤหัสเนี่ยเลข เลขที่ให้คุณ ในวันพฤหัสเนี่ยนะในช่วงวันที่ให้คุณมากก็คือ หมายเลขหนึ่งนะครับคือดาวอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับส่วนในช่วงเวลาก็คงต้องเป็นหมายเลขหกนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะ ช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมง ช่วงสลากกินแบ่งประกาศเนี่ย ก็ผมให้หมายเลขหกเป็นช่วงเด่นแต่เป็นช่วงวันของของทั้งวันเนี่ยผมให้หมายเลขหนึ่งเป็นเลขที่ให้โชคประมาณนั้นนะครับ ก็เลยต้องก็คิดว่าเป็นวันพฤหัสก็ต้องนำหนึ่งเก้าเพราะอยู่ในเกณฑ์ในกลุ่มเดียวกันก็มาจับคู่หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้าก็ว่าไปแล้วแต่จะจับคู่คู่ไหนหรือเป็นคู่แปดเก้าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าใครจะเพิ่มไปก็แล้วแต่แต่มันจะเยอะมากเกินไปก็ได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับเอาลองแปดเก้าเก้าแปดดูแล้วกันแต่แต่ว่าผมจะไม่ดาวไว้นะครับก็ผมจะดาวไปที่เลขแปดอย่างเดียวนะครับ หรือจะดาวเป็นคู่หนึ่งก็ได้หนึ่งเก้าอ่าประมาณนี้หรือหนึ่งแปด ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ส่วนตัวเลข ของวันเนี่ยนะฮะซึ่งคาดว่าตามซึ่งผมดูอยู่ในการถอดดวงออกมาอีกหนึ่งชั้นชั้นที่สองเนี่ย นะครับก็ คิดว่า ตัวเลขซึ่งมีความแข็งแรงอีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้คือแยกเป็นกลุ่มวงกลมไว้นะครับ ผมจะให้เป็นกลุ่มร้อยเมตรแล้วกัน นะครับ ถ้ากลุ่มร้อยเมตร อ่าเราอาจจะให้เป็นเลขสาม นะครับ สี่ ห้า หรือจะนำเลขชุดนี้มาจับคู่ก็ได้นะครับคู่นี้ หรือใครจะสอดแทรกตัวเลขอื่นเข้ามาก็ได้นะครับอาจจะดึงมานะครับเช่นหนึ่งสี่หนึ่งห้าอ่า ควบผมหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าอ่าลองดูนะครับ ลองดูอีกชุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับ อันนี้คือลองจับคู่ให้ดูนะครับลองจับดูนะครับ แต่ถามว่า ความโดดเด่นของดาวเนี่ย ผมให้ดาวสามแข็งแรงในวันนั้นแล้วกันสองดาว นะครับ ตำแหน่งหนึ่งดาวเนี่ยให้สี่กับห้านะครับ ดาวนะครับแล้วก็ อาทิตย์ก็ให้เป็นสองดาวนะครับลองดูในวัน ในวันที่ สิบวันที่หนึ่งตุลานะครับอีกสิบห้าวันข้างหน้า นะครับส่วนคู่ห้าเจ็ดก็ลอยๆทิ้งไว้หรือกลุ่มสามศูนย์ประมาณนี้นะครับก็คือดูดูตามกลุ่มเลขแบบนี้นะครับ เลขที่จับคู่ก็แยกไว้ให้ อ่าเอามาไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับครับ คู่สามศูนย์ศูนย์สามคู่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ แต่ว่าโอเคแก้เป็นเอาเพิ่มเจ็ดห้าไปแล้วกันนะฮะเผื่อแต่ว่าไม่ได้กลับตัวเลขไว้นะครับ แต่กลุ่มนี้ก็คือตามนี้นะครับประมาณไว้นะครับถ้า ประมาณอ่าถ้าจะประมาณว่าเป็นหกคู่หกคู่สามมีดาวก็ผมก็เน้นตรงนี้ไว้ นะครับกลุ่มนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าคู่สี่ห้าก็ได้ก็แล้วแต่นะครับสี่ห้าห้าสี่เพิ่มเข้าไปก็ได้ ครับ ตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งไป มองข้ามนะครับ ทำไมผมจึงเน้นที่สามเพราะว่า ตำแหน่งตรงนี้นะที่ลัคนาที่ผมเป็นคนวางไว้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรือนของดาวสามเกษตรนะครับก็เลยเน้นเน้นสามนะครับสามเนี่ยอาจจะมาอยู่ในชุดพวก จะเป็นรางวัลสองตัวล่าง สองตัวบนหรือชุดหน้าสามตัว นะครับชุดหลังสามตัวอยู่ในชุดรางวัลที่หนึ่งประมาณนี้นะครับก็คาดว่าก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ คงจะไม่มีเลขมากไปกว่านี้แล้วนะครับความโดดเด่นของชุดนี้นะฮะเลขลอยๆเนี่ยก็หนึ่ง เก้า สอง แปดกลุ่มพวกนี้สามารถนำมาจับได้แต่ดาวในกลุ่มพวกนี้ที่แรงที่สุดก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ผมจะเน้นไว้ที่ดาวอาทิตย์ก่อนนะครับและดาวที่ที่ได้รับ อิทธิพลเยอะมากที่สุดของกลุ่มสามดวงนี้นะครับก็คงเป็นหมายเลขแปด นะครับ คุณจะนำแปดเนี่ยไปจับคู่ใครก็ได้นะครับเช่นยืนยืนแปดอย่างนี้หรือจะเป็นอ่า อย่างงวดที่ผ่านมานี่ออกอะไรออก ออกแปดสามใช่ไหมฮะอืม นะครับอย่างเงี้ยคู่แปดสามสามแปดก็ยังมีเกณฑ์ได้อยู่นะ ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะครับ อลองจับคู่ไว้ อ่าเล่นเล่นดูเด็กหนึ่งคู่นะครับ สามแปดเอาสีแดงกับสี นี้มารวมกันถึงแม้จะออกแล้วก็ ผมก็ยัง ยังให้ความสำคัญอยู่ครับคู่ดาวคู่นี้นะครับ ก็ลองกันดูนะครับอันนี้เผื่อๆกันไว้นะครับ อันนี้คือเผื่อเอาหนึ่งมาจับคู่กับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่อันนี้คือกลุ่มในกลุ่มร้อยเมตรคือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มร้อยเมตรสาม สี่ ห้า นะครับให้สามเด่นหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ก็โอเคนะครับในวันที่หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลา วันที่หนึ่งตุลา หนึ่งตุลาวันพฤหัสนะครับก็จะมีเลขประมาณนี้นะครับอันไหนผมทำดอกจันไว้ก็ลองดูนะครับลองไปคัดเลขกันดูประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะดูเยอะแต่ว่าคนที่มาดูบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะทราบนะครับเวลาผมเน้นเลขชุดไหนนะครับก็โอเคครับก็ขอให้ทุก ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ